ไม่เคย
ไหว้เพื่อต้องการอยากจะให้ลูกหลานนี่ แบบว่าประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแต่แต่ทั้งนี้บวชมาเนี่ยทั้งนี้ก็ไม่เคยไหว้สักเท่าไหร่นักหรอก ไม่เคยไหว้เช้าไหว้เย็นไม่เคยเลยมัน เรื่องหนังสือสวดมนต์นี่โอ๊ยไม่เอาหรอกแต่ว่า เวลาเขาอ่านเวลาเขาสวดมนต์นี่ทั้งนี้ชอบฟังเขา ชอบฟัง แต่ว่าชอบฟังนะแต่ไม่ชอบสวด <laughs> ชอบฟังนั่งฟังไปแต่ไม่ชอบสวด แต่ว่าเวลาเรื่องเล่าอะไรต่างๆมานี่ ทั้งนี้ชอบให้เขาอ่านไอ้พระสงฆ์พระสูตรให้ฟังน่ะเรื่องราวแต่ไม่ชอบอ่าน เออได้ฟังเขาแล้วเขาเราสนุกเราได้รู้เรื่องด้วย เราจะได้เก็บเอาเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ย คือเอามา แต่ว่าถ้าเราจะอ่านโอ๊ยอ่าน เหนื่อย ยิ่งอ่านมากยิ่งสะสมความรู้มากมันไม่ใช่ความรู้ซึ่งเกิดจากปัญญา แต่มันเป็นความรู้เกิดจากการแสวงหามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ทาง <laughs> มันไม่ใช่ทาง รู้จริงๆจะต้องเกิดจาก ญาณซึ่งมันมันเกิดขึ้นมาโดยเฉพาะ อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็นบารมี แต่ถ้ารู้เกิดจากการแสวงหาเกิดจากอ่านโอ๊ยไอ้นี่ไม่เข้าท่า ก็เลยเป็นเหตุทำให้ ทำให้นี่มา แต่ใครจะมาเปลี่ยนหลวงพ่อไม่ได้เราก็อย่างนี้แหละนั่งอย่างนี้แหละ <laughs> ใครจะมาพูดยังไงก็ช่าง
ไม่เปลี่ยนเจ้าค่ะถามดูเฉยๆสงสัยเพราะดูหลวงพ่อกี่คลิปกี่คลิปกี่คลิปก็
เออ เออ
นี้ไง
ใช่
อ่าก็เลยสงสัยถ้าได้ไปนะอธิษฐานสามวันเนี่ยก็ได้มา
เออ
โอ้ยเดี๋ยวจะไปไหว้หลวงปู่หลวงพ่อแดง ก็ได้มา
มีคนก็ถามด้วยกันเอง เขาบอกว่าทำไมหลวงพ่อเวลาเวลาเวลานั่งเทศเวลาเทศเนี่ยทำไมชอบเดินไปอย่างเงี้ย เพราะมันสบายไง เดินคุยไปเรื่อยเฉอยไปเดินคุยไปอย่างเงี้ยคุยไปคุยมา ในคลิปจะเป็นอย่างนั้น เขาว่าเอาเวลา อย่างเวลา ที่นี่บางองค์ก็บอกว่าไปคุยอาจารย์แดงไม่ได้เลยทำไมจะไปมีข้าวกินทำไมหนึ่งมัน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 ไม่มันเหมือนจะคล้ายๆว่ามันไม่งดงามเนี่ย แต่ว่าอย่างของอาจารย์แดงนี่ได้ดี เพราะว่าทำไมเขาว่าบุพกรรมทั้งนี้สร้างมาอย่างนี้ เดินคุยกันไปคุยกันไปเดินเดินก็ได้นั่งก็ได้นั่นก็ได้คุยกันได้หมด ทำไมถึงว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่า มันไม่มีอะไรที่จะไปมีความสุขเท่ากับคำว่าวางมันเสีย คือเขาบังคับให้เราวางแต่ไม่ใช่ว่าเรานี่บังคับตัวเราให้วาง แต่ถ้าเราจะมาสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่โอ้โหปวดหัวเวียนนาเลยโอ้โหไอ้ ไอ้หาพวกเคยเทพเทวดานี่มันโวยวายนะ แล้วเวลามองไปตรงไหนแผ่นดินมันแตกละเอียดไปหมดแล้วมันแตกเลย เขาเรียกว่า มันเป็นไอ้พุทธานุสติคือมันเป็นภาพที่เขาไม่ต้อนรับเรา อย่างเวลาพูดธรรมะอย่างนี้ อย่างเวลาเราพูดธรรมะเราก็ไปนั่งเคร่งเครียดนั่งพูดไปอย่างเงี้ย ใบม่งใบไม้นี่ในในมิติเนี่ยมันร่วงหมดเลยนะ อ่าร่วงหมดเขาไม่ยินดีกับเราเพราะเขาบอกว่า คือเราไม่พูดไปตามเนื้อหาของธรรมในในในส่วนที่จิตจิตของเราเนี่ย คือเกิดสิ่งนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราคุยแบบเอาสบาย ฟังได้ก็ฟัง คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปไปพูดให้คนเข้าใจ สาเหตุมันเกิดจากอะไรหนึ่งธรรมมันจะมีอยู่สองประการ ก็คือหนึ่ง ผู้อุปถัมภ์ ไอ้หาคนที่เกิดมานี่มีชาติอุปถัมภ์กันนี่ฟังพูดยังไงมันก็ไม่เบื่อ มันก็อยากติดตาม แต่ถ้าสมมติว่าไม่ใช่ชาติอุปถัมภ์กันมาไอ้เนี่ย ต่อให้คุยดียังไงใส่หัวโขนยังไงคนก็เบื่อเรา เพราะว่าจริยธรรมมันไม่มันไม่ใช่มันไม่ใช่เนื้อนาบุญอุปถัมภ์กันมา คุยยังไงเธอก็ไม่ได้ ฉะนั้น <coughs> ทุกคนจึงแสวงหาครูบาอาจารย์เพื่ออะไรเพื่อต้องการอยากให้มันลงเป้าหมายลงล็อกของเขา ว่า คนนี้ชอบกรรมฐานอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อันนี้คือลักษณะของ อย่างเวลายืนคุยนั่งคุย ได้หมด แต่มันจะไม่ได้อยู่อย่างเดียวก็คือ อย่างเวลาครูบาจงอาจารย์มาอะไรต่างๆเอาเราจัดพิธีพิธีจัดต้อนลงต้อนรับงานใหญ่ๆจัดเนี่ยไอ้นี่เรารับไม่เราทำไม่ได้ ทำอะไรปวดหัวเวียนหนาโอ้จะล่มจะล่มทุกเลย มันจะทำให้เราไม่ได้เขาต่อต้าน พอต่อต้านขึ้นมาเสร็จปั๊บโอ้โห มันทำให้เรารู้ว่าเราจะตายแล้วเด่น เขาให้เหตุผลว่า คือเราไม่อยู่ในในคือเราไม่เราไม่ได้อยู่เหนือเหนือโลก เราไปสมมุติว่า ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามเหตุและปัจจัยจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนั่นคือทุกข์ของเรา คือสภาพธรรมของเราคุณธรรมของเราเขาไม่ยอมรับ เอาท่านอาจารย์นั่งไปเลยนะตามสบายไปเลยอยากนั่งต่อให้ก็นั่ง วัดของผมเอง ถ้ามันร้อนก็ถอดจีวรไปเลยนะท่าน นี่คือสไตล์ที่เราเนี่ยควรจะพูด อย่าไปอย่าไปเคร่งเครียดอย่าไปอย่าไปนั่น จะไหว้ผมไม่ไหว้ผมไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกท่านอาจารย์ ผมอยู่ของผมได้ ผมสไตล์ของผมแบบนี้ ไอ้นี้เราถึงจะอยู่ได้ แต่ถ้าเรามัวแต่ไปตั้งเหตุและผลไม่ได้ เขาให้เหตุผลเราว่า ต่อให้พระเนี่ย มากันร้อยร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนเนี่ย ก็ไม่สามารถมีบารมีมาเพื่อสร้างสิ่งเหล่านี้ได้หรอก เพราะสิ่งที่จะทำได้จริงๆ ก็คือต้องวางให้ได้ มันถึงจะแบกสิ่งเหล่านี้ได้ อย่าเอาศีลสมาธิปัญญาของภิกษุทั้งหลายนั้นเนี่ย มาตั้งกฎเกณฑ์ว่านี่คือมากในบารมีไม่มีวันกำหนดสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยคำว่า หนึ่งต้องวางให้ได้ ก็ในเมื่อใจมันวางไปแล้วทำไมจะต้องไปอุปทานมันอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านแดง ถึงท่านจะไม่ไหว้พระสวดมนต์กันแล้วไงก็ช่างแต่แต่คำว่าวางมันคือมันคือที่สุดของอานิสงส์แล้วล่ะ มันก็มันก็สร้างของมันได้หรอกเด้เออ วันใดที่ท่านคิดถึงพระท่านก็ไหว้ไปทำไมคิดถึงก็วางของท่านอย่างนี้แหละมันมีอานิสงส์ในตัวของเขา มันมีเลยแหละ ฉะนั้นเนี่ย ก็อย่าไปอย่าไปอย่าไปถือให้มันทุกข์ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดเพราะมันมันเกิดเพราะวาง พอมันถึงสิ่งหนึ่งแล้วสิ่งนี้มันจะเกิดของมันไปตามบุพกรรม อ่า แต่ถ้าจะไปปั้นสิ่งนี้ให้มันมีสิ่งนี้ เอาเรื่องพระสองสามร้อยองค์แล้วก็ให้มันเกิดอานิสงส์ยังไงก็ไม่เกิด เพราะอะไรล่ะ เพราะว่า มันไม่คือ มันยังตกอยู่ในตกอยู่ในสิ่งนี้ ตกอยู่ในในความเป็นสมมุติแล้วต่อจากนั้นมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ คือบางอย่างซึ่งมันมันมันเหนือศีลสมาธิปัญญาอีกอ่ะจะต้องอาศัยความว่า ต้องอาศัยคำว่าวางเท่านั้นถึงจะไปแบกสิ่งที่มันใหญ่ได้ ถ้าไม่วางแบกไม่ได้ หนึ่งมันทุกข์ ไหนจะต้องอยู่เหนือเทพเหนือเทวดาอีก ถ้าท่านอยู่เหนือเทพเหนือเทวดาได้แล้วท่านจะแบกสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร นี่คือเหตุและผล ไอ้หาพวกเทวดามันมาสอนเราอีก <laughs> บอกเรานะคือมันบังคับให้เรานี่ต้องอยู่อย่างนี้ เอาอยากอยากบางทีเวลาอยากยืนก็ยืนอยากเทศก็เทศอยากนั่งก็นั่ง ไม่มีสไตล์ไม่มีเหตุและผล แต่ถามว่าจากอานิสงส์มันเกิดจากยังไงไม่รู้มันเกิดเพราะว่าทุนเก่าของของเรา พอวางขึ้นมาไอ้ตัวนี้มันแบกได้มันไม่ได้นักเนื้ออะไรหรอก เป็นกับเหมือนกับไม่ต่างอะไรก็โฟมกันนั่นแหละ มันจะเหมือนกับโกง มันจะต้องไปใช้ศีลสมาธิปัญญานี่ไปนั่งเออนั่ง ไม่ต้องเลยคนละสภาพเลย อ่า แต่ว่าคุยทุกอย่างนี้เนี่ยเราจะต้องไปยึดมั่นถือมั่นไม่ต้องไปยึดนะ ฟังก็ฟังคุยโม่ก็โม่ไป เออแต่ขอเพียงแค่อย่างเดียวก็คืออย่าไปมีเหตุผล จะมีสาระหรือไม่สาระไม่ใช่ แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้เนี่ยมันคือสุดยอด ของคำว่า นี่แหละ คือของคำว่าอานิสงส์ของการวาง มันไม่ใช่อานิสงส์ของศีลสมาธิปัญญาอะไรนักหรอกเพราะทางนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีการปฏิบัติปฏิบัติอะไรนักหรอก ไม่มีแต่มันมีเพราะมันวาง เออ มันมีเพราะมันวาง แต่ถามว่าเออมันขลังก็ขลังด้วยกันนะ เราจะโม้ให้เทวดาฟังเทวดาจะโม้ให้เราฟังเราก็เชื่อเชื่อไปแต่พอแต่มันเชื่อแบบวางมันไม่ทุกข์แต่ว่าเมื่อมันโตมันก็โตของมันหมดเลย แต่มันก็โตของมัน แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งเราควรจะปฏิบัติและก็ควรจะยึดถือนี่ก็คือ อย่างเขาขอไม่ให้เรามีห้องน้ำห้องท่าอยู่ในสถานที่ตรงนี้นี่เราต้องทำ เพราะว่าแผ่นดินของท่านเนี่ยจะต้องไม่มีสิ่งปฏิกูล เราก็จะต้องนู่น ให้พวก ให้พวกญาติโยมทีที่โน่นแต่ตอนนี้เยือนๆก่อน เยือนๆกันก่อนจะไปคิดมาก แต่ว่าถ้าเราทำได้นี่ลาภสักการะมากอานิสงส์เยอะ ไม่รู้ปัจจัยเงินทองนี่หลั่งไหลมาจากไหนทำได้หมด ปราสาทอันนี้แล้วเท่ากระป๋องนมไม่ต้องใหญ่ก็นี่ก็ยังได้ มันมีมันจะมีเรื่องเรื่องเรื่องมาบอกเราตลอด มันจะมีเรื่องเล่ามาบอก แต่บางทีเราก็ไม่อยากพูดหรอก เพราะถือว่าเราก็จะเริ่มเนียนเนียนไป โยมย้ายว่าเงี้ยห้องน้ำที่นู่นเด้อขี่ให้เรียบร้อยนะแล้วก็ค่อยมา ถ้ายายจะไปถึงนู่นก็มีห้องน้ำอยู่นู่นนอกเขตนู่นเด้อ บางทีเขาก็ถามว่า ทำไมหลวงพ่อถึงเอาห้องน้ำไปไว้ไกลขนาดนั้น ถ้าเราก็พูดก็พูดบอกว่า ไอ้ที่เราเอาไว้ไกลนี่เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ไหว้พระสวดมนต์ เราไม่ได้นั่งสมาธิเราไม่ได้บิณฑบาต เราอาศัยว่าคือแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ต้องโตตลอดนั้นเนี่ยเพราะต้องถือสิ่งหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งไม่ต้องถือแต่ต้องถือสิ่งหนึ่ง เพราะถ้าถือสิ่งนี้ปั๊บมันก็จะได้ แต่ว่าถ้าเรา ถ้าเราปล่อยไปตามสภาพอย่างนี้ ปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันสร้างได้คือกันแต่มันสร้างแบบต้อมแต้มต้อมแต้มมันสร้างแบบไม่ไม่ คือสร้างแบบไม่ยิ่งใหญ่พอ ทั้งทั้งที่ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ใหญ่มันไม่ได้ใหญ่เกินกำลังของเรา แต่มันจะมีอุปสรรค มันก็เลยต้องทำข้อปฏิบัติแบบสุดโต่งเลยล่ะ อย่างนี้ แต่ว่าเขาจะบอกเราหรอกเขาจะบอกเราเราแต่ว่าอย่างอื่นวางได้หมดแต่ว่ามันมีบางอย่างซึ่งเราจะไม่ควรไปวาง แต่ว่าเราก็ยังทำไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นการปฏิบัติของพวก ของพวกเป็นเลิศ เป็นเลิศในที่สุด เป็นเลิศในข้อปฏิบัติ มันไม่ใช่เป็นเลิศแบบธรรมดามันเป็นเลิศของเอกทัคคะไปเลยอ่ะ หนึ่งห้ามบ้วนน้ำลาย อยู่ในสถานที่ตรงนี้ ไม่ต้องใส่รองเท้า ไอ้นี้เราก็แต่ว่าถ้าเราทำได้นี่โอ้โห มันสุดยอดเลยล่ะ เพราะเขาถือว่า คือมันเหมือนกับว่าเขาจะตั้งเขาจะตั้งความศักดิ์สิทธิ์ให้เราเนี่ย ให้ทวยเทพเทวดานี่มารับผิดชอบอ่ะ ใหญ่ขนาดไหนก็มา แต่ว่าเรามันก็ไม่ได้คลังถึงขนาดนั้นหรอกเรามันก็ยังไม่ได้โต แต่ว่ามันเป็นผลดีกับเรา มันจะขลังยิ่งกว่าเราไปยึดมั่นถือมั่นบางอย่างอีก แต่ว่าบางทีเราก็อยากจะทำนะโอ้โหแต่ว่ามันก็